เสียงอ่านพระไตรปิฎก 84000 พระธรรมขันธ์ เรื่อง ตุวฏกสุตตนิเทส อธิบาย ตุวฏกสูตร ว่าด้วย ภิกษุผู้กำจัดบาปธรรมอย่างเร็วพลัน พระสารีบุตรเถระจะกล่าวอธิบาย ตุวฏกสูตรดังต่อไปนี้ พระพุทธเนรมิตทูลถามว่า ข้าพระองค์ขอทูลถามพระองค์ ผู้ทรงเป็นเผ่าพันธุ์พระอาทิตย์ ผู้มีวิเวก มีสันติบท ทรงแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ว่า ภิกษุเห็นอย่างไร จึงไม่ถือมั่นอะไรอะไรในโลก ดับไป คำว่าภิกษุไม่พึงเป็นคนมักอวด อธิบายว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้อวด เป็นผู้โอ้อวด เธอย่อมอวด โอ้อวดว่า เราเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลบ้าง สมบูรณ์ด้วยวัตรบ้าง สมบูรณ์ด้วยศีลพรตบ้าง สมบูรณ์ด้วยชาติบ้าง สมบูรณ์ด้วยโคตรบ้าง สมบูรณ์ด้วยความเป็นบุตรของผู้มีตระกูลบ้าง สมบูรณ์ด้วยความเป็นผู้มีรูปงามบ้าง สมบูรณ์ด้วยทรัพย์บ้าง สมบูรณ์ด้วยการศึกษาบ้าง สมบูรณ์ด้วยหน้าที่การงานบ้าง สมบูรณ์ด้วยหลักแห่งศิลปวิทยาบ้าง สมบูรณ์ด้วยวิทยาฐานะบ้าง สมบูรณ์ด้วยความเป็นผู้คงแก่เรียนบ้าง สมบูรณ์ด้วยปฏิภาณบ้าง สมบูรณ์ด้วยสิ่งอื่นนอกจากที่กล่าวแล้วบ้าง ออกบวชจากตระกูลสูงบ้าง ออกบวชจากตระกูลมีทรัพย์บ้าง ออกบวชจากตระกูลมีโภคทรัพย์มากบ้าง เป็นผู้ทรงจำพระสูตรบ้าง เป็นผู้ทรงจำพระวินัยบ้าง เป็นพระธรรมกถึกบ้าง เป็นผู้อยู่ป่าเป็นวัตรบ้าง เป็นผู้ได้เนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติบ้าง ภิกษุไม่พึงอวด ไม่โอ้อวดอย่างนี้ คือ พึงละ บรรเทา ทำให้หมดสิ้นไป ให้ถึงความไม่มีอีก ซึ่งความโอ้อวดได้แก่ เป็นผู้งด งดเว้น เว้นขาด ออก สลัดออก หลุดพ้น ไม่เกี่ยวข้องแล้วกับความโอ้อวด มีใจเป็นอิสระจากกิเลสอยู่ รวมความว่า ภิกษุไม่พึงเป็นคนมักอวด เรื่องว่าด้วยผู้ไม่โอ้อวดจบ พระสัทธรรมจากพระไตรปิฎกเล่มที่ 29 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 21 ฉบับมหาจุฬา ขุททกนิกาย มหานิเทศ เสียงอ่านโดยบัวสวรรค์